เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ผู้เผยแผ่วิชาสมาธิ ที่มีศิษย์ทั่วประเทศ มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่สถานีรถไฟปากเพรียว จังหวัดสระบุรี หรือสถานีรถไฟสระบุรีในปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้บรรพชาที่วัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยพระธรรมทิติยาน สังทอง นาควโร เป็นพระอุปัชฌาย์ และอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่วัดทรายงาม อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยพระปัญญาพิสารเถระ หนู ทิตปัญโย เจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาได้เดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่กงมาจิระปุญโญ ไปยังจังหวัดสกลนคร เพื่อพบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ต่อมาหลวงพ่อวิริยังค์ได้รับเลือกเป็นพระอุปถากอยู่ในพรรษาสี่ปี นอกพรรษาห้าปี รวมเก้าปี ได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่น และเรียนธรรมะอันลึกซึ้ง ได้จดจำคำสอนของพระอาจารย์มั่นไว้ และได้เผยแพร่แก่สาธารณชน ในหนังสือที่ชื่อว่า มุตโตไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อวิริยังค์เป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล และก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ เพื่อสอนสมาธิสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ปัจจุบันมีการขยายสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพ ไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และในต่างประเทศที่แคนาดา หก แห่ง รวมทั้งที่สหรัฐอเมริกา ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูญาณวิริยะ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระญาณวิริยาจารย์ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชธรรมเจติยาจารย์ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นพระเทพเจติยาจารย์ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นพระธรรมมงคลญาณ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระพรหมมงคลญาณ และพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นสมเด็จพระญาณวชิโรดม สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ได้ละสังขารมรณภาพแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี สิบเอ็ด เดือน สิบห้า วัน แปดสิบ พรรษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานน้ำหลวงสงศพ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อวิริยังค์ ทำงานหนักมาตลอด เพื่อเผยแผ่คำสอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แม่ทัพธรรมกรรมฐานสืบมาจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์